เอ้ยทำไมวันนี้มันหนาววะ ก็เดือนเมษานี่ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Jaru คุณผู้ชมได้สังเกตกันไหมครับว่า ช่วงนี้มันดูหนาวๆเนาะ เหมือนกับเป็นหน้าหนาวเลย แต่พอมาดูปฏิทินก็นี่มันเดือนเมษานี่ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นจะหนาวเหมือนกันหรือเปล่า แต่บ้านผมหนาวเหมือนหน้าหนาวเลย ตอนแรกนึกว่าเดือนธันวาให้ตายเถอะ 2-3 เดือนก่อนช่วงเดือนกุมภามีนา มันไม่ได้หนาวขนาดนี้นะ มันหนาวจนผมไม่อยากอาบน้ำอะผมไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่อาบน้ำเลยนะ ปกติในหน้าร้อนเนี่ย ผมจะอาบน้ำ2 ครั้งต่อวันตลอดเลย เพราะมันร้อนมาก แต่ทำไมปีนี้มันถึงกับหนาวขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ เอานิ้วแตะน้ำที นึกว่าน้ำใส่น้ำแข็งไม่ตาย ผมก็เลยตัดสินใจไม่อาบเลยก็ได้วะ หนาว ก็ปกติท่านผู้ชมก็ไม่อาบน้ำในหน้าหนาวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่ ผมก็เป็นเหมือนกัน ผมก็มาเอะใจว่า ปีนี้มันผิดปกติ เดือนเมษาเขาต้องสาดน้ำแก้ร้อนเล่นสงกรานต์กันสิ พูดถึงสงกรานต์แล้วเศร้า ผมได้ไปหาข้อมูลมาว่าทำไมอากาศมันถึงหนาวในหน้าร้อนนะครับ มันเกิดจากปรากฏการณ์
Polar vortex.
ใช่ครับ ทำให้อุณหภูมิของโลกเราอะลดลง ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ หรือว่าโลกเราจะเจอกับภาวะโลกหนาว ก็มีแต่ภาวะโลกร้อนเว้ย อาจจะเป็นไปได้ ผมหวังว่าอีก 2-3 วันมันจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะ ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูกันนะครับ คลิปนี้เหมือนผมมาระบายอะไรสักอย่างอะ ผมว่าอากาศหนาวๆมันก็ดีอยู่นะ ผมเป็นคนที่ชอบหน้าหนาวด้วย ถึงผมจะขี้เกียจอาบน้ำก็ได้ใช่ มันนอนสบายนะ ตอนกลางคืนอะ แต่มันแปลกตรงที่มันหนาวตอนเดือนเมษาเนี่ยแหละ เกิดมาไม่เคยเจอ หรือผมเกิดไม่ทันนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรหรือลงชาติไหนก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบายทำไมคลิปนี้ดูสั้นๆนะ